โอ้โหดูสิ มันยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลย เอาจุดไฟเผาซะด้วยอะ
น้อยเด็กแก ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หายไปซะ กระจอกนี่นา
ไอรอนแมนจัดการมันเลย
ไม่เจ็บไม่คัน
นัชชามาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่ไดโนเสาร์ต่างๆให้กำเนิดลูกน้อยนะ ดูเจ้าทีเร็กซ์สิกำลังรอลูกฟักใหญ่เลย เฮ้ย ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกมันมาบุกจูราสสิกพาร์คเราแล้ว
พี่มาไล่น้อง
ดูสิไดโนเสาร์ต่างๆวิ่งหนีมันกันหมดเลย เจ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มัน ขับอะไรมา เครื่องจักรหรือว่าแมงมุม ดูท่ามันจะร้ายกาจมาก ดูสิ มันยิงลำแสงออกจากหุ่นยนต์แล้วว่ะ
จะจับกินให้หมดเลยฮ่าฮ่าฮ่า
มันยิงเสร็จแล้วอ่ะ มันก็ไปเลยอ่ะ ดูสิไดโนเสาร์เราแตกตื่นกันหมดเลย เมื่อกี้มันยิงลำแสงมา ไดโนเสาร์ตกใจวิ่งหนีหายกันหมดเลยทิ้งลูกทิ้งเต้ากันหมดเลยนะไอ้พวกนี้นี่ เอาวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ เดี๋ยวเจ้าแมงมุมหัวตุ๊กแกมันมาจะแย่เอานะ วิ่งเร็ววิ่งแล้ว นั่นไงไม่ทันแล้วมันมาแล้ว โอ้โหดูสิ มันยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลย เอาจุดไฟเผาซะด้วยอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน จับกินให้หมดเลย
เอ้ยไม่ทันแล้วว่ะดูดิทุกคนมันเอาเคนน่ะ มาจับไดโนเสาร์คอยาวเราไปแล้ว ดูสิมีเจ้าไซเรนเฮดแปดหัว คอยประกบอยู่ด้วย แม้กระทั่งเจ้าทีเล็กอะยังถูกมันจับได้เลยอะดูสิแม่มันร้องตามหาลูกใหญ่เลย เจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกมันร้ายกาจจริงๆทุกคน มันจับแม่ไทรเซราทอปไปแล้วอะ ดูสิมันเอาไดโนเสาร์แล้วอะขนขึ้นรถไปแล้ว มีไซเรนเฮดหัวซุปเปอร์แมนด้วยนะตัวเนี้ย ถ้าจะร้ายกาจน่าดู พวกมันน่ะต้องขนไดโนเสาร์เราอะไปกินแน่ๆเลยทุกคน แล้วแบบนี้ใครจะช่วยไดโนเสาร์เรา เอ๊ เสียงคุ้นๆตัวสีเขียวๆเย้คุณฮักมาช่วยไดโนเสาร์เราแล้ว จัดการมันเลยคุณฮัก โอ้โหกระโดดอย่างแรงเลยอะ นี่ไงนี่ไงคันนี้แหละคุณฮักจัดการเลย เย้ นี่แหละเจ้าเคนนี่แหละที่มันจับไดโนเสาร์เราไปคุณฮักจัดการให้หน่อย เย้ ไดโนเสาร์ต่างๆก็หลุดรอดจากการจับกุมของรถเคนแล้วนะ ไม่ต้องกลัวคุณฮักมาช่วยแล้ว นี่ไงเจ้าหัวตุ๊กแก เอ้ยโอ้โหตัวหายไปเลยเหลือแต่หัว
น้อยเด็กแก ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หายไปซะ กระจอกนี่นา
อ้าว คุณฮักก็หายไปไหนแล้ววะ
ได้เวลากินอาหารเย็น
จัดการคุณฮักเสร็จแล้วอ่ะ มันก็มาจับไดโนเสาร์เราเข้าปากไปอีกแล้ว คราวนี้เหลือแต่หัว ตัวมันหายไปไหน
อร่อยจัง
โอ้ยทีเล็กโอ้ยทีเล็กก็ถูกมันจับเข้าปากไปแล้ววะ
อืมอืมอืม
เอ้าเธอแล้วนะดอไดโนเสาร์บินได้รีบบินหนีแล้ว ไม่ทันซะแล้วมันเอาเข้าปากเลย
อร่อยจริงๆ
ดูสิหัวโตขนาดนี้มันกินหมดทุกตัวเลยอะ ไว้เลอด้วย
ไปละ
อ้าวคุณฮักแอบมานอนอยู่นี่นี่เอง คุณฮักไหวไหมอะ ขอกำลังเสริมดีกว่านะคุณฮักสงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้ยคุณฮักแปลงร่างเป็นไอรอนแมนฮักไปแล้วนะทุกคน ดูท่าจะแข็งแรงน่าดูเลยอะตัวเนี้ย สงสัยต้องสู้ได้แน่ๆเลยคุณฮัก รีบบินไปจัดการมันเลยคุณไอรอนแมนฮัก มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนคุณฮักไอรอนแมนดูดีๆสิ ว้าวโดดมาจากยอดภูเขาเลย แกเสร็จแน่รอบนี้เจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแก นี่ไงมันปรากฏร่างมาแล้ว คุณฮักไอรอนแมนจัดการมันเลย
ไม่เจ็บไม่คัน
นั่นไงตัวมันหายไปแล้วเหลือแต่หัวแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันขยายหัวอันเบ้อเร่อเลยอะ
เตรียมรับมือ
โอ้ยมันปล่อยพลังออกจากปากได้ด้วยเหรอเนี่ย คุณฮักไอรอนแมนของเราล้มเลยอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา
ลุกมาเร็วมาเร็ว อย่าให้เสียชื่อเขา เย้ จัดการมันเลย
อ้อ
นั่นไง ดูสิมันโดนจัดการคายไดโนเสาร์ออกจากปากมันเลย ก็ไม่เห็นจะเก่งเท่าไหร่เลยนี่นา คุณนะคุณนะเข้าใกล้ไปหรือเปล่า เข้าใกล้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย บอกเลยอย่าเข้าใกล้ดูสิมันสิงหัวเลยตัวนี้มันร้ายกาจจริงเลย คงต้องเรียกกำลังเสริมแล้วแหละคุณฮัก ว้าวเซเลอร์มูนมาช่วยเราแล้ว
สิงร่างมันซะเลยเก่งนัก โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่
เย้ด้วยเวทของเวทมนต์ของเซเลอร์มูนนะ ก็ขับไล่ หัวตุ๊กแกออกไปได้แล้วไดโนเสาร์ต่างๆก็กลับไปอยู่ที่จูราสสิกพาร์ค อย่างมีความสุขเห็นไหม ไดโนเสาร์แม่ลูกก็กลับมาอยู่อย่างมีความสุขที่จูราสสิกพาร์คอีกครั้งหนึ่งโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราต่อไปสวัสดีครับ